ขออนุญาต มาจับผิด คุณสนธิ ลิ้มทองกุล จากผม Sopon Pornchokchai หรือโสพลแซ่ลิ้มครับ
นี้ก็เลยมีข่าวออกมาว่าตอนที่อเมริกาขนคนของตัวเองออกจากกงสุลที่เมืองอู่ฮั่นนั้นในใต้ดินของกงสุลนั้นฝังด้วยไห 2-3 ไหซึ่งปรากฏว่ามันคือเชื้อไวรัสโควิด -19
โคตรมั่วจริงๆเลยครับ ดูที่อยู่ของสถานกงสุลสหรัฐในวู่ฮั่นนะครับ มีห้องใต้ดินที่ไหนล่ะครับ เขาอยู่บนตึกครับโอ้โหตายแล้ว
คนที่ผมรู้จัก forward คำแถลงข่าวของบริษัทวิจัยในเรื่องของการทำวัคซีนไวรัสที่เมืองซานดิเอโกแล้วคนคนนั้นก็พิมพ์มาเลยคนที่เป็นคนผมรู้จักโอ้ยเป็นข่าวดีของชาวโลกนะที่อเมริกาได้คิดค้นวัคซีนออกมาได้นะผู้ชมครับ
ข่าวปลอมครับ อย่าอ่านแต่พาดหัวข่าว เมื่อ 11 กุมภาพันธ์เขายังทดลองกับสัตว์อยู่เลยครับ จะทดลองกับคนในช่วงซัมเมอร์หรือกลางปี และดูสิครับซานดิเอโก กำลังประกาศภาวะฉุกเฉินครับ อย่าอ่านมั่วที่ซานดิเอโกในช่วง 26-28 มีนา ยังวิกฤตอยู่เลยครับ ในเว็บหนังสือพิมพ์ The Guardian เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วยังถามหากันอยู่เลยครับว่าเมื่อไหร่จะได้วัคซีน
ว่าโควิด -19 นั้นท่านผู้ชมครับฟันธงลงไปได้เลยว่าไม่ใช่มาจากประเทศจีนมาจากอเมริกาและอเมริกาจะปล่อยออกมายังไงผมไม่รู้แต่หลักฐานองค์ประกอบต่างๆพิสูจน์ชัดเจนว่าอเมริกานั้นคือตัวการแต่
โควิด -19 จะมาจากสหรัฐอเมริกาได้อย่างไรล่ะครับ ทุกวันนี้สหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อ 160,000 ราย มากกว่าจีนถึง 1 เท่าตัวเลยนะครับ World Organization for Animal Health เขาก็บอกว่าพบครั้งแรกนะครับที่เมืองอู่ฮั่นครับ EU ก็บอกว่าไวรัสนี้มาจากสัตว์ครับ
เคยชื่นชมหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ว่าเป็นหนังสือพิมพ์ที่ดีที่สุดในโลกนี้แต่ระยะหลังๆตั้งแต่มีโรคไวรัสนี้ขึ้นมาผมเห็นธาตุแท้ของนิวยอร์กไทมส์ถึงแม้จะเป็นหนังสือพิมพ์ที่แสวงหาความจริงแต่เมื่อมาถึงเรื่องชาติบ้านเมืองของตัวเองแล้วตัวเองจะเข้าข้างชาติบ้านเมืองตัวเองอย่างที่ไม่ฟังเสียงใครวันนี้
คุณสนธิ พูดโดยไม่มีหลักฐานแม้แต่น้อยเลยครับ